สบายดีมื้อนี้มากับสาวลาวคนสวยพี่น้องมื้อนี้สาวลาวคนสวยสิพาพี่น้องมาเบิ่งครีมไข่มุกพี่น้องครีมไข่มุกอันนี้น่ะแก้สิวแก้ฝ้าแก้พวกจุดจังจุดดำจุดด่างดำ <laughs> เว้าลิ้นมันพันแหมพี่น้องข้อยมักเว้าแบบลิ้นมันพันๆแก้สิวแก้ฝ้าแก้เป็นพวกจุดๆดำๆแล้วแก้ได้ทุกอย่างเลยพี่น้องหน้ามันเป็นจุดดำๆอิหยังแก้ได้หมดอันนี้อันนี้กลางคืนนะครีมเหม็นพี่น้องนี่มีสามอย่างอันนี้ก็คือมันมีสบู่นำแน่พี่น้องเพราะว่าคำเป็นสูตรเต็มสูตรมันคือมีสบู่นำอันนี้มันมีแต่ครีมทำอันนี้มันบ่แพงดอกพี่น้องชุดหนึ่งก็บ่แพงกระปุกละร้อยพี่น้องคันมีสบู่นำก็สามร้อยสามร้อยเก้าสิบรวมค่าส่งเรียบร้อยพี่น้องอันนี้คันมีแต่ครีมก็สามร้อยสี่สิบรวมค่าส่งเรียบร้อยค่าส่งสี่สิบบาทพี่น้องบ่แพงเลยคุ้มกระปุกบักใหญ่เลยพี่น้องน่ะกระปุกใหญ่กระปุกบักใหญ่เลยใช้ได้เป็นเดือนพู้นพี่น้องถ้าผู้ประหยัดแฮ่งได้เดือนกว่าแต่ขนาดชาวชาวลาวอ่าใช้เป็นคนใช้ของเปลืองอยู่แล้วปานนั้นก็ยังอันก็ยังได้เป็นเดือนแหมพี่น้องมันมีกลางคืนกลางเว็นกันแดดพร้อมเด้อพี่น้องไข่มุกไข่มุกนี่อันนี้ไข่มุกทากลางเว็นก็ได้ทากลางคืนก็ได้สิทากับอันครีมเหม็นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อทากับครีมเหม็นก็ได้อันนี้อันนี้กันแดดพี่น้องกันแดดกันแดดทาบ่เปลืองเลยกันแดดกันแดดนี่บ่เปลืองเลยอันเพราะว่าใช้สามจุดแล้วเราลูบไปน่ะมันสิทั่วไปเลยพี่น้องอันไข่มุกนี่น่ะทาเราสิทาอั่นกับอันครีมเหม็นกลางคืนก็ได้บัดนี้มากลางเว็นมาเราก็มาทากับอันกันแดดทาไข่มุกไปแล้วก็มาทากันแดดกลางคืนน่ะก็ทาสองอย่างอันนี้ก็ได้มันก็สิเร่งด่วนขึ้นกว่ากันแล้วแต่คนอันอันมักอยากทาทั้งสองอย่างก็ได้หรือสิทาแต่ไข่มุกกับกันแดดยามกลางเว็นก็ได้หรือสิทากลางคืนแต่ครีมเหม็นก็ได้พี่น้องเพราะว่าสาวลาวนั่นทาทาแต่ครีมเหม็นกลางคืนน่ะทาแต่ครีมเหม็นพี่น้องบัดพอกลางเว็นน่ะสาวลาวก็มาทาอันนี้ทาไข่มุกกับกันกันแดดพี่น้องอันนี้มันรักษาสิวรักษาฝ้าได้อีหลีพี่น้องเมื่อก่อนน่ะสาวลาวน่ะเป็นกระเป็นเป็นตั้งแต่ยังบ่ได้มาใช้อันนี้นะใช้อันครีมอิหยังมันก็ยังบ่ถูกใจเป็นสาวลาวแหมยังบ่ถูกใจข้อยเลยเพราะว่าข้อยใช้หลายหลายครีมแล้วแหละพี่น้องใช้แล้วแล้วหน้าก็พังหน้าก็เกิดสิวแล้วก็มีฝ้าขึ้นนำนำมันสิเป็นอันนี้มันบ่บางพร้อมนะพี่น้องออกแดดออกแดดก็ได้ บ่ มันบ่ มันบ่ขึ้นฝ้าเลยแน่นอนเลย มันบ่ขึ้น มันบ่แดงบ่หยังเลยพี่น้อง อันนี้เป็นครีมของแท้ อันผ่าน อย. มาแน่นอนเลยพี่น้อง อันนี้ของแท้แน่นอน อันนี้นะ สูตรเดียวได้ผลเลยพี่น้อง บัดนี้ก็ ตอน ตอนที่สาวลาวยังบ่ทันได้มาใช้น่ะ หน้าสาวลาวจะเป็นกระเป็นกระ ใช้อิหยังก็บ่ค่อยถูกใจดอกพี่น้อง พอมาใช้อันนี้ พอมาเห็นครีมอันนี้น่ะถูกใจแน่นอนเลย อันให้พี่น้องลองเอาไปใช้เบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องสิรู้เลยว่าหน้าตามันเต่งตึงแล้วก็เป็นชุ่มชื่นขึ้นมา หน้าตามันสิสดใสเลยพี่น้อง หน้าแบบมันจะมาเป็นสาวอีกครั้งเลยพี่น้อง อันนี้สาวลาวเว้าความจริงเลย เพราะว่าสาวลาวใช้เอง ขนาดอันชุดเดียวก็ยังได้ผลส่ำนี้พี่น้อง ชุดเดียวก็ยังได้ผลส่ำนี้ ส่วนพอ พอเราบ่แม่นว่าเราใช้ชุดเดียวแล้วเราสิหยุดเลยนะ เราต้องใช้ไปเรื่อยๆ หน้าเราสิได้ใสขึ้นไปเรื่อยๆ สิได้เป็นสาวขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้กัน อัน อันนี้นั่นตากแดดก็ได้ หน้าบ่บาง บ่แดงพร้อม สิบ่แสบหน้าพร้อม มันก็สิ เวลาไฟแบบแรงๆมันก็ได้เบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง เพราะมันกันแดดกันหยังได้ทุกอย่างเลย กันสิว กัน มันหน้ามันสิบ่ จักสิอธิบายแบบใด เพราะว่าคันบ่ บ่ลองไปใช้สิบ่รู้เลยพี่น้องว่ามันดีส่ำใด เพราะว่าข้อยใช้ด้วยตัวเองเนี่ย ข้อย ข้อยว่าข้อยมักครีมอันนี้นะ ข้อยมักเลยแหละพี่น้อง แบบใช้แล้วมันคุ้มพร้อมนะพี่น้อง มันบ่ มันกระปุกบ่น้อย มันคุ้มพร้อม แล้วบัดนี้ใช้แล้วมันก็ใช้ดี เฮ็ดให้เราหน้าตาสดชื่น แล้วก็หน้านุ่ม หน้านุ่มหน้าเนียนเลยพี่น้อง หอมพร้อม เนื้อครีมนี่หอมพร้อม แล้วบัดนี้พอเราอันทา ทาใช้นี่หน้าเราสินิ่มเลยพี่น้อง อันคันมันบ่ถูกน่ะ สองมื้อสามมื้อรู้เลยอะ บ่ บ่ถึงฮอดสองสามมื้อดอก เพราะว่าประมาณสองมื้อก็รู้แล้วพี่น้อง ขนาดสาวลาวเป็นคนแพ้ง่ายนะ เป็นคนที่ใช้ครีมยากอยู่แล้วพี่น้อง บัดมาใช้อันนี้น่ะ โอ้ ถูกใจเลย ถูกใจอีหลี อันนี้ อันนี้ถูกใจอีหลี อันพี่น้องลองเอาไปใช้เบิ่งว่า มันสิคือสาวลาวเว้าว่า อืม เว้าไว้บ่หั้นนะ ลองไปใช้เบิ่งว่ามันดีบ่จั่งซี้นะ อันนี้มันดีจริงๆ ดีอีหลีพี่น้อง อันไผบ่ลองบ่รู้เลยพี่น้อง ของดี ของแท้แน่นอนเลยพี่น้อง อันนี้นะแก้สิวแก้ฝ้าแก้จุดด่างดำ ออกแดดบ่แสบแน่นอนเลยพี่น้องบ่แดงหน้าบ่แดง หน้าบ่แดงเลย อันนี้น่ะ ฟันธงเลยหน้าบ่แดง แล้วก็ กะกันพวกเป็นกระแล้วก็ อ่าพวกเป็นฝ้านี่สิออกเบิดเลย เมื่อก่อนหน้าสาว อั่น สาวลาวสิเป็นจุดมันเป็น ฝ้าสิมี แต่ว่าฝ้าหากบ่ได้เต็มหน้าแต่มันเป็นกระเป็นกระอยู่ แต่อันตอนนี้หน้าใสเลยพี่น้อง หน้าใสเลยนี่ อันนี้หากะอาบน้ำแล้วพี่น้อง อาบน้ำแล้วแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว ผมยังเปียกอยู่ อืม มันสิบ่มีแล้วมันสิใส หน้ามันสิแบบมัน มันมีน้ำมีนวลขึ้นมา หน้าเต่งตึงพร้อมเด้อพี่น้องบ่แม่นว่า อั่น มันเฮ็ดให้เราสวย สวยอีกครั้งอะ ถึงสิอายุปานใด ขนาดข้อยหาก็ใช้ชุดเดียวเดะนี่นะ ข้อยก็ยังขนาดนี้ คนมันงามอยู่แล้วเนาะพี่น้อง คนมันงามอยู่แล้วหั้นนะ เว้าแล้วก็อยากหัวเจ้าของ เว้าแล้วก็อยากหัวเจ้าของบ่มีคนญ้องเนาะ ก็ญ้อง ญ้องเจ้าของเอง คันไผ อั่น สนใจก็ ติดต่อมาหาสาวลาวได้เด้อพี่น้อง อั่น อั่น คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สาวลาวมาขายครีม <laughs> สาวลาวมาขายครีมให้ อยาก อั่น ได้ของดีๆให้พี่น้องได้ อั่น ใช้กันหั้นนะพี่น้อง อันนี้ดีอีหลีพี่น้อง อันนี้ดีอีหลีแก้สิวแก้ฝ้า แก้จุดด่างดำ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมา แนะนำครีม เอ้ย แนะนำ แนะนำครีมให้พี่น้อง ได้ใช้ของดีๆกันพี่น้อง เว้าหลงๆลืมๆสาวลาวก็ได้ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ